ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอะไรนะ รู้จักรูปวรรณยุกต์รู้จักรูปวรรณยุกต์ไปแล้วชั่วโมงที่แล้วรู้จักรูปวรรณยุกต์วรรณยุกต์อะไร เอกวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์เอกเป็นยังไง เป็นยังไง ทำให้ดูกลางอากาศที่ขีดตรงลงมาทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ขีดตรงลงมาใช่ไหมคะเหมือนอะไรเม็ดฝนมีหัวไหมคะ
ไม่
ไม่มีวางไว้ตรงไหน
หัวพยัญชนะ
หัวพยัญชนะ พยัญชนะอะไรคะ
พยัญชนะต้น
โอเค หัวพยัญชนะต้น
ไข่
ต้นอะไรคะ
ต้นไข่
ต้นไผ่ต้นไผ่อยู่รวมกันเยอะๆเขาเลยเรียกว่าป่าไผ่ป่าไผ่สะกดยังไงนะ
ปอไข่ป่าขอไอไข่ไม้เอกไข่ป่าไผ่
ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ
ใช่
เย่ อ่ะต่อไป
ไม้เอกย่าปู่ย่าพอพอไม้เอกพ่อพอแอไม้เอกแม่พ่อ
ให้เด็กๆอ่านคำซิมีคำว่าอะไร จากนั้นเลือกคำให้ตรงกับรูปภาพเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงาม
ต้องระบายขอบด้วยขอบจะเป็นสีม่วง
นะคะคุณครูจะมีคำอยู่ใน CMC เนี่ยเป็นคำที่มีวรรณยุกต์เอกนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเสี่ยง CMC ว่าตัวเองจะได้คำไหน เสี่ยงตกปุ๊บจับขึ้นมาว้ายได้คำนี้ แล้วก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆสะกดทีละคนโอเคไหมคะอันนี้ใช้คำว่าอะไรคะชูให้เพื่อนๆดู อ่ะเพื่อนๆดูอันนี้ได้คำว่า อันนี้สะกดค่ะเพื่อนๆสะกดตามนะคะ
ขอไอไข่ไม่เอกไข่ขอไอไข่ไม่เอกไข่ขออาไข่เอกเต่าไข่เต่าขออาไข่เอกเต่าไข่เต่า
โอเคสลับเดี๋ยวท้ายชั่วโมงมีรางวัลให้ดีใจไหม
ดีใจ
โอเค ค่ะให้เอาจานกระดาษให้เอาคำของตัวเองอ่ะ เขียนลงไปในจานกระดาษด้านบนเขียนคำต่อมาเขียนอะไรคะแต่งประโยคแล้วก็ตกแต่งให้สวย กวงเสือได้คำว่าอะไรไอดินได้คำว่าอะไรนะ
กอไผ่
กอไผ่เพื่อนๆฟังนะไอดินจะเอามาแต่งประโยคว่ายังไงไอดินแต่งประโยคว่ายังไงคะ
ฉันนี่กอไผ่
อะไรนะ
ฉันนี่กอไผ่
เป็นประโยคที่ถูกต้องไหมคะ ฉันเป็นประธานนี่เป็นกริยากอไผ่เป็นกรรมครบไหมคะครบประโยคสามส่วนไหม
การใช้ของตัวการันที่มันแตกต่างกัน เครื่องหมายทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายที่กำกับไม่ให้ออกเสียง ทีนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนก็คือคุณครูจะพาเราเล่นการ
ดวงอาทิตย์รถยนต์สวดมนต์หุ่นยนต์โทรทัศน์อาจารย์ดวงอาทิ ตย์รถยนต์สวดมนต์หุ่นยนต์
มาเล่นเกมให้เพื่อนดูคำไหนที่มีเครื่องหมายทันตคาตอ่ะเอามาติดเลยเร็วติดเลยนะคะ ติดเลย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 เอาติดกันเร็วค่ะ โอเคอ่ะเหลืออีกสองอันนะอีกสองอันมาเร็วช่วยกันช่วยกันช่วยกันคิดใช่ไหม โอเคอ่ะเพื่อนทำถูกไหมคะ เพื่อนทำถูกไหมคะนักเรียนตอบเอาเสียงดังๆถูกไหมคะ อ่ะโอเคอ่ะตบมือให้ตัวแทนที่นักเรียนได้เล่นเกมใช่ไหมคะ แล้วก็จากที่ให้เพื่อนพามาอ่านทีนี้แม่ครูก็จะมาสรุปเครื่องหมายทันตคาตให้เราได้รู้ว่าถ้ามีเครื่องหมายทันตคาตกำกับอยู่บนพยัญชนะตัวนั้น ตัวนั้นจะออกเสียงไหมคะ ไม่อ่ะโอเค ทีนี้คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนทำแต่ละกลุ่มแล้วออกมา
เอาแล้วก็อะไรอีกพระสงฆ์แล้วก็ คณิตได้ยังอันนี้พี่กำลังเขียนคณิตแล้วก็อะไร คณิตหมดแล้ว เอาแล้วก็อะไรอีกพระสงฆ์แล้วก็
ตัวแทนค่ะนำเสนอค่ะพาเพื่อนอ่านเร็ว
ดวงอาทิตย์สวดมนต์ผมขอ จบนำเสนอแค่นี้ครับ
หลังจากที่คุณครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนออกเป็น2กลุ่ม แล้วให้นักเรียนศึกษาจากเกมจับคู่ที่คุณครูมอบให้นักเรียนใช่ไหมคะ และทีนี้คุณครูให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้เขียนใส่กระดาษชาร์ต กลุ่มละกี่แผ่นคะกลุ่มละหนึ่งเมื่อกี้นี่ตัวแทนบอกว่าคอควายควบรอเรือใช่ไหมแต่ทีนี้กลุ่มนี้เขียนมาคำว่าคลองแสดงว่าไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นคอควายควบอะไรคะลอลิงผิดไหมตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะตัวนี้จะเป็นคำที่มีคอควายควบลอลิง
ทาง ทาง ลิง ลิง ไทย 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 ไทย
ต่อไปเป็นปอปลาควบรอเรือ
ควบรอเรือ
ต่อเลย
ปลา ปริง ปริง ปริศนา ปริศนา
ตรงนี้กลุ่มนี้มีคำผิดไหมคะ มีคำผิดไหมไม่มีแสดงว่าการแข่งขันครั้งนี้กลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองเป็นฝ่ายชนะ
กลุ่มสอง
กลุ่มอะไรคะ ตบมือให้ตัวแทนของกลุ่มสองแล้วก็สมาชิกของกลุ่มสองทุกคนค่ะโอเคค่ะขอบคุณเพื่อนแล้วก็เข้าไป
มาตราตัวสะกด แล้วความรู้เดิมมาคุณถามความรู้เดิมตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่ชั้นป .3 ถึงชั้นป .1 เราทราบไหมว่ามาตราตัวสะกดมีกี่มาตราคะ ทราบมีกี่มาตรานะ8มาตรา8มาตรา
ตั้ม
แต่กอการีตัวสะกด ตัวอารี แม่คงมีงองูสะกด
คำว่าอึด คำว่าอึดคำศัพท์ อึดอึดอยู่ อะไรเป็นตัวสะกดคะ ดอเด็กอยู่มาตราแม่อะไร แม่กดนะคะ กลุ่มมาตราตัวสะกด อันนี้เราสามารถ
คำว่าแม่โกรยกคำว่าเร็ว แม่กลยกตัวอย่างคำว่าเพื่อนครับ
ยกตัวอย่างคำว่ารถ ตัวอย่างคำว่าเขย แม่โก
Okay, today we learn about countries. Repeat after me. Countries.
Country.
Countries.
Country.
Country ก็คือประเทศนะคะ ซึ่ง all the world have many countries. ซึ่งในโลกของเราเนี่ยมีหลากหลายประเทศมาก ๆ เลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของประเทศต่างๆนะ the flags นะคะ หรือธงชาติประเทศต่างๆว่า ในแต่ละประเทศเนี่ยมีสัญลักษณ์ ธงชาติแบบไหนและออกเสียงอย่างไรนะคะเอามาดูที่คำแรกเลย first.
Thailand.
อันนี้ออกเสียงว่ายังไงคะ
Thailand.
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 แปลว่า
ประเทศไทย
ประเทศไทย very good. Bye.
Vietnam.
เวียดนาม
Vietnam.
เวียดนาม
Vietnam.
V
V
I
I
E
E
T
T
N
N
A
A
M
M
เวียดนาม
เวียดนาม
ต่อไป Okay, Ati, where are you from?
I am from Malaysia.
Very good. And you, where are you from?
I am from Japan.
Japan. มาจากประเทศไหน Japan?
ญี่ปุ่น
Very good. ปีใหม่ where are you from?
I am from Canada.
Canada. Very good.
Hi, where are you from? I am from Japan. Hi, where are you from? I am from Malaysia.
ครูมี บัตรคำมาให้ทุกคน กติกามีอยู่ว่า ได้บัตรคำแล้วอย่าให้ใครเห็นว่าเราได้คำอะไร เราจะให้ออกมา ใบ้ท่าทางนะครับ อย่าให้ใบ้ท่าทางให้เพื่อนทายนะฟังฟังใบ้บอกจอย อะไรนี่ ไม่ใช่
กระต่าย
ไม่ใช่กระต่าย
หมี
ไม่ใช่
หมู
จิงโจ้
หมู
เสียงร้องก็ได้
แมว
แมวอ่ะ ใครได้จำพวกเดียวกันกับแมว ประเภทเดียวกันกับแมว
สัตว์
ไหนใครได้ ได้อะไรครับ สุนัขกับแมวเป็นชื่อของอะไร
สัตว์
ชื่อของสัตว์นะครับ คำนามหมายถึงอะไรลูก
คำที่ใช้แทนคน
ไม่ใช่แทน เรียกอะไร
เรียกคน
เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ
สถานที่
กลุ่มแรก ใครได้สีเหลืองแบบตัด
ผมครับ
แยกคำว่า สามายนาม วิสามายนาม ลักษณะ